หรือว่าจะมีกล่องสุ่มหรือรางวัลที่ใหญ่มากๆเลยคือเขาแจก Jumbo Phone เลยนะครับ Jumbo Phone นี่ค่อนข้างที่จะดังอยู่เหมือนกันนะครับจัมโบ้ว้าวได้จัมโบ้ว้าว จัมโบ้นี่ผมกรี๊ดเลยนะ เฮ้ย ฮะผมได้กล่องว่ะ แล้วผมได้ 1G โอกาสมาถึงแล้วนะครับสำหรับคนที่มีเฉพาะมือถือนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ในการล่า Airdrop เนอะตอนนี้นะครับเราพาทุกคนมารู้จักกับ Telegram บอท3ตัวนะครับ ที่มี potential ที่กำลังจะแจกอยู่ในเร็วๆนี้นะครับ จนอาจจะถึงประมาณช่วงแบบต้นปีหน้าครับผมก็คิดว่าน่าจะทยอยแจกกันแล้วนะครับ วันนี้เราพารู้จัก 3 ตัวเนอะมี Zencoin มี VOO App นะครับ แล้วก็ Capybara Meme นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว Zencoin ก่อนแล้วกันเนอะเมื่อเข้ามาถึงเนี่ยเราก็สามารถกดเคลมได้เลยนะครับนะฮะอย่างตรงนี้เนี่ยฮะเขาจะมีให้เราทำการสะสม Daily Meditation เนอะ ก็ให้เราเนี่ยมานั่ง เริ่มกดสมาธิกันประมาณสัก1นาทีนะครับผมนะฮะเขาก็จะเก็บตรงนี้ให้เราสามารถเคลม point ตัวเซนไปได้นะครับ อ่ะระหว่างรอนี้นะครับเรามาดูตัว VOO App กันนะครับ VOO App ตัวนี้นะครับก็ เป็นคล้ายๆกับการเทรดนะฮะซึ่งก็จะมีคู่เหรียญอยู่ประมาณนี้นะครับนะให้เราเลือกเทรดได้เนาะ นะฮะ ก็เราสามารถลงได้เลยครับว่าจะแทง short หรือว่าแทง long แทงได้เลยครับตอนนี้ผมไปดันแทง short ไว้นะฮะแล้วเหรียญมันก็พุ่งไม่หยุด ผมก็เลยติดลบอยู่นะครับก็เลยยังไม่ได้ปิด position ตัวนี้นะครับ ในแถบที่2เนี่ยเป็นแถบ position เนอะก็คือขึ้นมานะครับว่าเรา close ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมก็ close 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 บวกไปตลอดเลยนะฮะ นี่ฮะ อ่ะนะฮะส่วนตัวนี้ครับ Auto Trade นะครับเข้ามากดนะครับอย่างนี้ผมเพิ่งทำไปเนอะผมก็จะกด Claim Reward ของผมก่อนนะครับ เนี่ยเราจะได้แต้ม VT มานะครับ แล้วเราก็กด Start Auto Trade ต่อไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะฮะอ่ะฝั่งนี้ครับเสร็จพอดีนะครับแล้วเหลืออีกหน่อยนึงนะครับ ผมก็จะใช้สูตรว่า เข้ามากดให้มันแบบเหมือนกับกำหนดลมหายใจนะครับ1นาทีครับก็กดให้มันเริ่มไปนะฮะตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอีก ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับเราก็มากดเคลมแล้วก็กดเทรดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ นอกจากนี้ยังมีเกมด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นก็ได้เนอะเพื่อเป็นการ earn ตัว point ให้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการกดเหรียญนะครับ นะฮะ หมดเรียบร้อยครับผม เนี่ยเขาจะขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็มี quest นะครับมาทำกันได้นะครับ เมื่อทำได้แล้วก็จะสามารถเคลมได้นะครับ ส่วนในตัวของ friend นี่นะครับ เพื่อนที่เราเชิญมาเนี่ยนะก็จะได้รับ ตัวเคลม อย่างนี้ทุกวันนะครับ มากดเคลมกันทุกวันนะครับ เอาละฝั่งนี้เสร็จพอดีนะครับ เราก็สามารถเคลมตรงนี้ได้แล้วนะครับ บวก 2 ล้านนะครับโอ้โหได้แต้มแบบเฟ้อสุดๆไปเลยนะฮะ อ่ะ สำหรับตัวนี้นะครับ มันจะมีให้เรากดนะครับนี่เราก็มากดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กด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 ไปนะครับ เพื่อเป็นการเก็บแต้มนี่นะครับ ข้างบนนี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดหมดแล้วเนี่ย มันจะมีให้ boost นะครับ Recharge Energy ทันทีได้ 3 ครั้งนะครับต่อวัน รวมถึงมีการอัปเกรดตัวแท็บ Earning ด้วยนะครับ ก็คือจะ สามารถเก็บได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม Energy Cap ด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้นะจาก 7,500 เนี่ยก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราสามารถเก็บ ระหว่างวันได้เยอะขึ้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้มันจะมีให้การแบบซื้อแบบพวก pass อะไรอย่างนี้ด้วยเนอะเมื่อเช้าผมเพิ่งลองซื้อ pass นี้ไปนะครับ ก็ นะซื้อติดเอาไว้ขำๆนะครับ ไม่ถึง 1 ดอลนะ อันนี้ไม่ได้แนะนำนะครับ รอให้สำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากลองเฉยผมก็ลองไปแค่นั้นแหละครับ นิดเดียวนะครับ ในแท็บของการ earn นะฮะ แท็บของการ earn เนี่ยมันจะมีแบบให้เราเข้ามากดชมวิดีโอเข้ามากดไลค์กด retweet อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะทำให้เราสามารถ claim point ไปได้นะครับ ซึ่ง YouTube เนี่ยมีทุกวันนะครับ เข้ามากดดูแล้วก็กดเคลมกันได้เลยนะครับ นะส่วนในช่วงในส่วนของแท็บ AirDrop นะครับ ก็ให้ทุกคนมา connect wallet ตอนเอาไว้นะครับนะ ก็ ตัวเซนนี้ก็น่าสนใจนะครับ ดูเขาทำระบบได้น่าสนใจดีนะครับ ในส่วนของ ตัว Daily Combo เนี่ยมันจะมีตัว Holy นะเป็นพวกวิหารอะไรเงี้ย มันก็จะเหมือนกับเป็นเครื่องขุดนะครับนะเราก็สามารถ เอาไอ้ point ที่เราเก็บได้นะมาอัพตรงนี้ให้ขึ้นนะครับ นะเราก็จะได้ อัตราการขุดต่อชั่วโมงเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นการอัปเดตด้วยนะฮะเนี่ยผมก็ นะ ทยอยทยอยค่อยๆซื้อไปนะไม่ได้เข้ามากดเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพวกเครื่องมือด้วยครับเนี่ยมันก็จะมีว่าเพิ่ม profit ชั่วโมงละเท่าไหร่เนี่ยบวกแบบมาพันต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ นะฮะ นี่ครับมีทั้ง gem มีทั้งอะไรด้วยนะครับที่เป็นตัวเสริมนะครับ นะ ตัวเซนก็จะมีประมาณนี้นะมากด กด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 รับกันได้นะครับผม ส่วนตัวถัดมานะนี่ผมเพิ่งเข้าวันนี้เลยนะครับเนี่ยตัว Capybara Meme นะครับแท็บแรกนะครับมันจะมีตัว Open Root อยู่นะเราสามารถ กดได้นะครับเพื่อรับแต้ม Capybara Point นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะว่า Capybara Point เอาไปทำอะไรได้นะครับ ในส่วนของ Daily Spin เนี่ย ตรงนี้นะครับมันจะ มีให้เปิดการ์ดด้วยเห็นไหมครับ ทุกครั้งที่เราเปิดการ์ดเนี่ยเราจะได้ประมาณแบบได้ตอนมา 0.008 ตอนอะไรเงี้ยเราก็สะสมไปเรื่อยๆนะฮะ เปิดการ์ดที่2เนี่ยครับ สะสมไปเรื่อย นี่ฮะเห็นไหมครับ อันนี้เราจะได้ spin 2 time นะก็คือการกด spin ตรงนี้นะครับ2รอบนะครับ แล้วกดไป เนี่ยเราได้ตอนมาอีก 0.04 โอ้ กดไปครับ เราได้ spin อีก 4 รอบนะก็ spin ไปเรื่อยๆนะครับ กดกลับไปนะฮะเนี่ยตรงเนี้ย Open Route ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะเปิดได้ 5 รอบต่อวันหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ในแท็บที่ 2 แท็บของ Earn นะครับ ตรงนี้จะเป็น quest แล้วครับ กด แบบเปิดดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ กดเข้ามามันก็จะสามารถ claim point ตามนี้ได้เลยนะครับที่มันจะมี cap อยู่ตรงนี้เนอะนอกจากนี้มี achievement จากการชวนเพื่อนด้วยนะครับ มันก็จะได้ตรงนี้นะครับ แท็บที่2 Boost นะครับอย่างที่ผมบอกเนอะเราเก็บแต้ม Capi Point มาแล้วเนี่ยเอามาทำอะไรนะครับ ให้เรานำมา stake นะครับ กด stake ตรงนี้ได้เลยนะครับ และเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ครับจะเป็นเหรียญคาปิที่เราได้มานะครับ เราก็สะสมตรงนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ จากการที่เราเข้ามา stake Capi Point เข้าไปนะครับ แล้วเขาก็จะแบ่งเป็นรอบๆด้วยนะครับ ว่าเราจะขุดเข้าไปได้เท่าไหร่นะฮะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยมีคนเข้าร่วมประมาณ 90,000 กว่าคนเลยเนาะในการขุดนะฮะ ก็ติดตามเป็นรอบๆไปครับผม แท็บ Referral นะครับ ก็จะเป็นแท็บที่สำหรับเราชวนเพื่อนเนาะ นะฮะ แท็บ rank เนี่ยมันก็จะโชว์ว่าเราอยู่ rank เท่าไหร่นะครับเนี่ยยังอยู่พันบวกนะน่าจะผมว่าน่าจะเยอะ เยอะพอสมควรนะครับ นี่เพิ่งเริ่มมา7รอบเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เพิ่งมาเจอเหมือนกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมมา connect wallet นะครับ ทุกครั้งที่เราเคลมไอ้เจ้า เนี่ย ที่เราเก็บสะสมตอนเนี่ย อย่างวันนี้ผมก็เข้ามาเคลมไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมได้มา0จุดเท่าไหร่สักอย่างนะ ผมก็ลองกด เคลมไปที่wallet ของตอนนะสรุปว่ามันก็เข้าจริงด้วยอะไรเงี้ยครับ เจ๋งดีเหมือนกันนะ เราก็สามารถเก็บสะสมตอนในนี้ได้ด้วยอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขา ทำไมกล้าแจกอะไรขนาดนี้นะ ตัวนี้ก็เลยน่าสนใจมากเลย ผมก็เลยหยิบเข้าเป็น tier ในรายวันเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะมาเล่นนะครับผมรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะ ที่คุณจะได้เริ่มล่า Airdrop โดยที่ไม่ได้ต้องแบบใช้ การลงทุนอะไรเลยนะครับ ก็สามารถให้ทุกคน earn รางวัล earn เงินกันตรงนี้ได้นะครับผมอ๋อผมขอเพิ่มอีกตัวนึงนะครับ เป็นของตัว Galxe เองเนอะตอนนี้เขามีให้สะสม Point GG นะครับ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนกับว่าให้เข้าไปกดชมกดดูแบบเข้า Telegram ไปที่เว็บไซต์ ไปที่ X อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะก็สามารถมาทำกันได้ในเงี้ยก็กดเช็คอินนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีอันนี้ให้ขึ้นให้อยู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ยังเป็นการแค่สะสม point ที่มีชื่อว่า GG เฉยๆนะครับ ก็ยังไม่ได้การันตีจากตัว โปรเจกต์เองนะว่าเขาจะแจกไปเลยหรือเปล่านะ แต่ว่าผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ในการที่เรามาเข้าร่วมนะครับ ก็มาลองทำกันดูได้นะสำหรับ Galxe ตัวนี้ไม่แน่อาจจะเป็นการแจกในอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ ตรงนี้จะมี Lucky Spin ด้วยนะครับ ก็กดเข้ามาครับ นะฮะ ก็จะสามารถใช้ Point GG ของเราเนี่ยนะมาสุ่มได้นะครับ ซึ่งรางวัลเขาก็มีแจกทั้งแบบเป็น Point GG เองนะครับ หรือเป็นเหรียญ G ด้วยก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือเหรียญที่มีมูลค่าจริงๆหรือว่าจะมีกล่องสุ่มหรือรางวัลที่ใหญ่มากๆเลยคือเขาแจก Jumbo Phone เลยนะครับ Jumbo Phone นี่ค่อนข้างที่จะดังอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนสำหรับใช้งานบน บล็อกเชนนะครับผม ก็เอาไงดี เดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูแล้วกันเนอะ นะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดหนึ่งครั้งนะ ปกติผมก็ไม่ได้กดเหมือนกัน ผมจะลองกดดูแล้วว่าผมจะได้อะไรนะครับ จัมโบ้ว้าวได้จัมโบ้ว้าว จัมโบ้นี่ผมกรี๊ดเลยนะ เฮ้ย ฮะ ผมได้กล่องว่ะ แล้วผมได้ 1G เดี๋ยวผมขอ search หน่อยนะครับผมว่า 1G กว่าๆมีคุณค่าเท่าไหร่นะครับ เหรียญ G เหรียญ Gravity เนาะ ไหนดูซิผมได้ 1.569 นะครับ 1.569 เท่าไหร่เท่าไหร่ เฮ้ย มันใช่ไหมอ่ะ นี่มันคือเหรียญ G ที่เขาว่ากันหรือเปล่า ใช่ใช่ไหม ผมก็ว่าน่าจะใช่นะ น่าจะไม่ใช่ไอเหรียญ Galaxy เนอะ ก็ได้ประมาณสัก 0.048 นะครับ USD THB เป็นเท่าไหร่ ได้มาบาทกว่า <laughs> โอเคนะ คุ้มไหมเนี่ย ผมว่ามันสนุกดีนะครับ ก็มาสามารถ earn point กันได้นะครับ แล้วก็มาลองสุ่มกันดูเนาะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเฮ้ยนี่ไง มันเข้าบัญชีผมแล้ว มันเข้าเลยนี่หว่า มาเดี๋ยวเราลองมากดกันดูอีกสักรอบหนึ่งนะ ก็เริ่มจะเข้าใจคอนเซปต์แล้วครับ ก็คือเหมือนกับให้มากดแต้มนะครับ แล้วก็รับรางวัลไปเนอะก็อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้รับเลยทันทีนะฮะ ก็เห็นเลยว่าเราสามารถได้รับมูลค่า ไปได้เลยทันทีนะในการใช้ 99G เนอะ อย่างนี้เราก็สามารถกดได้เลยนะครับ แล้วก็มาลุ้นรางวัลกันนะครับ ต้องรอดูว่าเราจะได้รางวัลใหญ่ไหมได้แต่ตรงนี้เท่านั้นเนอะ ก็คิดว่าไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วนะครับ นะฮะอันนี้นะฮะ ก็มากด รับแต้มแล้วก็กดสุ่มได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างง่ายนะเผื่อแบบเรามีดวงนะ อาจจะได้มือถือ แถมมาก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะฮะ โอเคนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่ามันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มองว่าเป็น งานฟรีนะ ไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วนะครับ แถมก็ยังได้นี่อีกเนี่ย ผมได้มา 4.6 นะครับ ประมาณ 0.14 นะครับ US ดอลลาร์นะ ก็น่าสนใจนะ ก็คือถอนได้เลยนะครับ โอเค ก็ฝากทุกคนพิจารณาดูนะสำหรับ 3 แอปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ตัวแอปสุดท้ายคือของ Galxe App นะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกคนร่ำรวยเช่นเคยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ